สิบเอ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีผู้ว่าการการนิคมอุตสาหกรรมแห่งประเทศไทยวีรพงษ์ชัยเพิ่มเผยพรุ่งนี้จะหารือกับกฟผ.เพื่อทราบถึงรายละเอียดเกี่ยวกับสถานการณ์พลังงานในช่วงวันที่ ห้าถึงสิบสี่ เมษายนนี้พร้อมเชิญผู้ประกอบการนิคมอุตสาหกรรมร่วมกำหนดแผนรับมือปัญหาไฟฟ้าดับ สิบสองนาฬิกาสิบห้านาทีผู้ว่าราชการจังหวัดสงขลากฤษดาบุญราชยืนยันคำเตือนห้ามเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆในตัวเมืองหาดใหญ่ ยี่สิบสองถึงยี่สิบห้า กุมภาพันธ์นี้ไม่ใช่ประกาศทางราชการย้ำประชาชนในพื้นที่ใช้ชีวิตได้ตามปกติ สิบสองนาฬิกายี่สิบนาทีนายรอยาลี บือราเฮงหนึ่งในสองแนวร่วมผู้ก่อความไม่สงบได้กลับใจเข้ารายงานตัวกับรัฐตามมาตรา ยี่สิบเอ็ด ของพรบความมั่นคงมั่นใจหากรัฐบาลเดินหน้าใช้มาตรการนี้แก้ปัญหาจะมีแนวร่วมเข้ารายงานตัวอีกจำนวนมาก สิบสองนาฬิกาห้าสิบนาทีประธานาธิบดีราอูล คาสโตของคิวบาวัย แปดสิบเอ็ด ปีได้รับเลือกจากสภาผู้แทนราษฎรให้ดำรงตำแหน่งอีกสมัยเมื่อวานและประกาศว่าจะทำหน้าที่ครั้งสุดท้ายโดยจะวางมือทางการเมืองเมื่อครบวาระในปี สองพันห้าร้อยหกสิบเอ็ด